ให้ดูบรรยากาศสนามครับ สวัสดีครับผมโจครับ วันนี้ผมจะพาไปตีกอล์ฟที่สนามเกษตรกำแพงแสนกันครับ ผมนัดน้องไว้คนหนึ่งจะไปออกรอบกันวันนี้ผมจะพยายามทำรีวิวหรือว่าขั้นตอนค่าใช้จ่ายอะไรทั้งหมดที่สนามกำแพงแสนให้เป็นแนวทางนะฮะสำหรับใครหลายๆคนที่แบบอยาก จะออกรอบ แต่ก็อยากจะประหยัด save สุดๆครับในการออกรอบ ขับรถจากกรุงเทพไปที่เกษตรกำแพงแสนก็แค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมเคยไปที่สนามเกษตรกำแพงแสนแล้วรอบหนึ่งเขาบอกว่ามันถูกผมก็เลยลองไปดูว่าไม่ได้คิดหวังว่าสนามจะดูดีดูสวยอะไรนะเท่าที่ไปรอบที่แล้วไปดูสนามมาโอเคมากมากครับสนามนี่สวยมากสนามที่ถือว่า คุ้มค่ากับเงินอะผมก็เพิ่งกลับมาเล่นกอล์ฟคือเลิกเล่นกอล์ฟไปเป็นนานหลายปีก็เพิ่งกลับมาก็เหมือน เป็นมือใหม่คนหนึ่งเลย เหมือนเริ่มต้นใหม่จัดวงใหม่หมดเลย เดี๋ยวไปที่เนี่ยคือจ่ายค่ากินฟรีแค่ น่าจะ150เองมั้ง แล้วก็เช่ารถนี่2รอบก็มันแค่400ไม่มีแคดดี้คือดูแลตัวเองทั้งหมดเดี๋ยววันนี้ผมจะทำรายละเอียดให้หมดทั้งหมดเลยว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เผื่อทุกคนจะได้ตามไปเป็นแนวทางไว้ให้สำหรับ มือใหม่หลายๆท่านนะครับ โอเคครับเจอกันครับ ไป ครับผมตอนนี้เริ่มเดินทางกันแล้วครับอันนี้ครับน้องที่ผมนัดไว้ครับ แท็กครับ น้องชายเป็นน้องที่เคยทำงานกับน้องชายผมเอง ที่จังหวัดอำนาจเจริญแล้ววันนี้นัดกันจริงๆนัดกันไว้นานมากแล้วครับทุกคนวันนี้ก็ถือโอกาสดีไป ออกรอบกันที่กำแพงแสน เดี๋ยวมาทำรีวิวกัน ว่า เราจะหมดค่าใช้จ่าย จากที่นี่กันเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมทุกคน
มาหรือว่าไง
ครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราถึงที่สนามกอล์ฟม.เกษตรกำแพงแสนแล้วครับ นี่ก็ มาถึงนี่ก็พอเราจะออกรอบบ่ายเรามาถึงนี่เที่ยงพอดีอาจจะต้อง พักกินข้าวก่อนหรือว่า ไดซ้อมมือก่อนออกรอบ เพราะตอนนี้คือรถกอล์ฟไม่ว่างเลยรอ รอบเช้าเขาเอารถมาคืนเราจะได้เช่ารถไป เดี๋ยวเรามาดูว่ารายละเอียดค่าใช้จ่ายการออกรอบที่นี่เป็นยังไงเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวไปที่เคาน์เตอร์กัน นี่ก็เป็นลานจอดรถนะครับพอมาถึงก็จอดรถตรงนี้ ด้านข้างตรงนั้นก็จะเป็นสนามไดละ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ จอดรถกอล์ฟ หรือว่ารถลากเผื่อบางคนไม่อยากใช้รถลากรถกอล์ฟก็ใช้ลากได้ โอเคเดี๋ยวเราไปที่เคาน์เตอร์กัน ครับตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะฮะ เคาน์เตอร์ไว้ติดต่อแบบว่า ค่ากินฟรีค่าเช่ารถ อะไรคือตรงนี้ อยู่ตรงข้างถ้าเราเดินเข้ามาก็จะอยู่ตรงข้างสนามไดเลย สนามได เดี๋ยวมาดูรายละเอียดค่าใช้จ่ายกัน ที่นี่มีทั้งหมด9หลุมนะครับทุกคน นี่ครับ จะมี9หลุมครับ นี่ก็เป็นแผนผังของสนามที่นี่ แล้วก็ สนามไดที่นี่ ลูกกอล์ฟแค่25 บาทต่อ1ถาดนี่ครับ คือก่อนจะออกรอบก็ ซ้อมก่อนก็ได้นะครับ อย่างผมนี่ผมจะรอรถ ผมก็ จะซ้อมรอรถ แล้วก็เดี๋ยวมาดูค่า green fee กันเท่าไหร่ ครับนี่ครับทุกคนนี่จะเป็น ค่าใช้จ่ายหรือว่าอัตราการบริการที่นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ถ้าออกรอบทั้งวันก็150 บาทต่อคนครับถ้าเป็นสมาชิกก็100 บาทเองครับ หลัง4 โมงแค่90 บาทต่อคน สมาชิก60 บาทเองครับ เคมีรถล่าง20 บาท นี่คืออัตรานี่จะเป็นอัตราบริการค่าเช่ารถกอล์ฟครับถ้าตีแค่9หลุมก็จ่ายแค่250ถ้าตี18หลุมก็400เองครับทุกคน แต่ถ้าเหมาก็คือ500ครับ นี่ดูให้ชัดๆเผื่อใครจะมานะครับ ค่าบริการ เนี่ยก็จะมีลูกกอล์ฟ เผื่อตีตกน้ำแล้วตีเข้าป่า สำหรับผมนี่ต้องซื้อแน่ๆคนละถุงมีทีมีขนมขบเคี้ยวก็เดี๋ยวเราจะไปได ซ้อมกันก่อนที่จะออกรอบ ครับสำหรับที่นี่ ค่าบริการกรีนฟรีถูกมากๆเดี๋ยว เราจะได้เห็นกันว่า บรรยากาศสนามหรือสภาพสนามในราคานี้ คุ้มค่าไหมให้ทุกคนตัดสินใจเอง ว่า คุ้มไหมที่จะมาที่นี่ สำหรับมือใหม่สำหรับผมแล้วนะคือคุ้มมากครับทุกคน ถูก ถ้าเทียบกับจังหวัดอำนาจเจริญบ้านผมก็ ที่เนี่ยถูกสุดแล้ว แต่ที่บ้านผมกินฟรี100 เดียวนะ สรุปแล้วเรามาช่วงบ่ายเลยไม่ได้รถ ก็เลยได้รถที่แทนนะครับทุกคน คือเดี๋ยวเขาบอกว่าถ้ารถมันว่างแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปตาม ตอนนี้เราก็อยากจะออกแล้ว แล้วก็เลยจะ ต้องใช้รถลากก่อนครับทุกคน เดี๋ยวจัดถุงใส่รถแล้วโอเค เอาแล้วครับ เริ่มแล้วครับทุกคน ตอนนี้ลากแล้ว ครับทุกคน รถประจำตำแหน่ง แล้วก็ลูกกอล์ฟได้มาแล้ว พร้อมแล้วครับ อุปกรณ์ของเรา ไม่วันเนี้ยจริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะใช้รถลาก จะใช้รถ กอล์ฟไปแหละ ก็เลยไม่ได้จัดเหล็กอะไรออกเลย หนักๆเลยเดี๋ยวดูกันว่าจะมีแรง เดินครบถึงรอบไหม ไปเราขึ้นดีออฟหนึ่งเลยไป ครับผมเนี่ย tee off แรกครับ สนามดูบรรยากาศสนาม tee off แรกนะ นี่ครับ แฟร์เวย์หลุมหนึ่ง ของม.เกษตรกำแพงแสนถือว่าโอเคไหมในราคานี้ ทุกคนตัดสินใจเองนะจริงๆ ผมไม่ได้บิวคือเป็นการที่แบบเรางบน้อยอยากประหยัดแล้วก็อยากฝึกฝนตัวเองก็มาที่นี่แหละ150 บาทเอง โอเคเดี๋ยวเรา รอกวนข้างหน้า พ้นระยะไปหน่อยเดี๋ยวเราค่อยได้ tee off ไป โอ้ย fade หนักเลย โอเค มองลูกตกก่อนมองลูกตกก่อน เอาเลยครับทุกคน หลุมแรกก็ต้องมาเดินตามหาลูกแล้วเพราะมันเบียดเฟดออกทางขวา หาไม่เจอเลยฮะ เหลืออีกประมาณ โอ้ยเหล็ก7ไม่ได้ ต้องเหล็ก6เหล็ก5เลย ลองตีวางไปตรงโค้งก่อนก็ได้ เราออกช่วงบ่าย เลยต้องมาสู้แดดหน่อยครับ กันแดด บางเบามากที่หน้าเนี่ยไม่รู้จะเอาอยู่ไหม กลับไปหน้าดำแน่ๆครับทุกคน โอเค โอ้ มาถึงหลุม2ครับ หลุม2มันประมาณ110ประมาณ100 หลาอะ แต่ต้นไม้ ขวางข้างบนครับตีโด่งไม่ได้ต้องตีมุดมุด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตียังไงผ่านต้นไม้ไม่ให้มันโด่งนะครับ ผมไม่รู้นะครับ ลองดู อาจจะโด่งได้เลย โด่งจนได้ เฮ้ย มีตัวแย่งซีนครับ ตัวเตรียมตัวเตรียมอยู่ เออ ทำไมไม่ หนาไว้
หนาไว้แมน
ซาซาบ่ต้องเร่ง สวยแตก
Wow.
โอ้โห เป็นไงครับ เครื่องวง
มีเครื่องวงได้
จากการปรับวงเมื่อกี้
เยี่ยมครับ
หลุมสองเมื่อกี้ ตีโด่งจนได้ติดต้นไม้แล้วหายไปไหน คือตีมาสองหลุม ทิ้งทุกหลุมครับ <laughs> เสียลูกทิ้งหายไปแล้วสองหลุมละ มาหลุมที่สามครับ หลุมที่สามนี่พาสี่ โอเค เดี๋ยวขึ้น tee off เลย นี่หลุมที่สามครับ เดี๋ยวมาดู มีน้ำข้างหน้าเลย แล้วก็มีต้นตาลสองต้นนั้นเดี๋ยวเราจะตีผ่านต้นตาลนั้นไปวางไว้แถวนั้นตรงกลางโค้งนะครับ พยายามเล็งต้นตาลนะครับ ไม่รู้จะตรงให้ไหม สวยครับ แรงจัง ให้ดูบรรยากาศสนามครับ ตอนนี้อันนี้เราอยู่ที่หลุมสาม โอเคไหม สีหญ้าโอเคไหม โอเค นี่บนกรีน จะเดินไปที่กรีนละ เมื่อกี้ผมตีช็อต สองมาหลุดทะลุ หลังกรีน ไปเราไปชิปกัน โอ้โห หลุดมาไกลมากครับ เกือบตกน้ำเลยของผม ดู ดูจะชิปยังไง เดี๋ยวดูชิปกัน อันนี้วางกล้องบน รถเข็น ถึงไหมโอ้โห เสียลูกสั้นตลอดเลย โอเค ชิปสั้นครับ ลงไม่ลง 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 เฮ้ย โอ้โห นิดนึง อ๋อ กิฟ หลุมนี้มี น้ำกดดันอยู่ด้านหน้าฮะ แล้วธงอยู่นู่นไกลๆ มือใหม่มาตีที่นี่ก็เตรียมลูกมาเยอะๆนะครับ เอาเลย เฮ้ยตี <laughs> เอาเป็นไรครับ เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
นี่แหละครับ มือใหม่เราไม่ต้องซีเรียสครับทุกคน มาตีที่นี่ ตีทิ้งตีขว้าง <laughs> เออ เอาลูกนี้สวยครับ โอ้ย โอ้ วางดีเว้ย โอ้โห สวยครับลูกนี้ มองเห็นลูกเลย
ได้ได้ เลยนะครับ
ตีดีกว่าครับ หาที่ยืนดีๆก่อน โอ้โหแล้วลูกนี้อย่างนี้ตรงที่หาย ไม่เฟดให้กูเลย ข้ามกอผ่านหาทุกคน ดูสภาพบรรยากาศสนามนะครับ ดูนี่ โอเคไหมโอเคไหม <laughs> สำหรับกล้ากินฟรี150 บาท
ได้อยู่นะ
เออ โอเคไหม
แต่ว่าขอแค่มีรถกอล์ฟพอ
เออโอเค เราต้องมาในเช้าถึงจะได้รถกอล์ฟ โอเคนะครับ เนี่ยอ่ะรีวิวสนามให้แล้วดูเอาเป็นการตัดสินใจเผื่อแบบเป็นทางเลือก ให้สำหรับมือใหม่ฮะ ตอนนี้เราหยุดรอให้แก๊งลุงลุง <laughs> เป็นแก๊งพี่ๆไปก่อน
หาลูกแล้วพี่
เพราะเราไม่ไหว เขามีรถเราลาก เราให้แซงไปก่อนครับ
ผมว่าพี่โจครั้งต่อไปขอเบอร์คนนั้นไว้อะขอเบอร์คนก๊อปก๊อปอ่ะ
ขอเบอร์ รถเดี๋ยวรอบหน้าต้องขอเบอร์รถกอล์ฟไว้ เอาเลย เอาครับ ช็อตนี้
โอ้
แรงไป นี่ครับ
แบบใหม่สดๆเลยออกรอบ
สำหรับมือใหม่มาที่นี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเกรงนะครับ สบายสบาย เพราะส่วนมากที่นี่ก็มาก็จะเป็นมือใหม่กันครับ นี่ โอ้ สำหรับหลุมนี้ก็เริ่มมีป๋าป๋าเริ่มมาขอแจมแล้วเพราะว่าเราเดินช้าป๋าเขาเซียนแล้วครับเซียนสนาม ก็เลยขอร่วมแจมในกวนด้วย โอ้โห
ไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยพี่โจ
โอ้โห อันนี้ก็ตัดต้นไม้ไปหนึ่งต้น ถ่ายบรรยากาศสนามให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายตอนได้ให้ดูแล้วเพราะว่าไม่มีใครถ่ายให้ ตอนนี้มี จังหวะนี้ครับ แบตโทรศัพท์หมดครับ นี่จบแล้วครับ คือช็อตตัดมาจบเลยเพราะว่าแบตโทรศัพท์หมด วันนี้โชคดีมากที่ได้ร่วมก๊วนกับ ป๋าป๋าหลาย ๆ ท่าน วันนี้ มีโปรป๋าวันชัย ป๋าขออนุญาตนะครับ ป๋าชื่อ
อ๋อครับ วันชัย
ป๋าวันชัยเป็นโปรนะครับ
ครับ ไม่
ครับผม
ฮะยัง กำลังจะไป turn
กำลังจะเป็น turn pro ครับผมคือวันนี้โชคดีมากครับวันเพราะผมเดินช้าแล้วป๋าก็เข้ามาร่วมก๊วนด้วยครับ
อ๋อ
ครับผม ผมทำ TikToker แล้วก็ YouTube ด้วยครับพอดีก็มาที่นี่ก็เลยจะรีวิวสนามนี้ให้ด้วยครับ
อ๋อดี ดี เอาไปลง YouTube เนี่ย ไปลง YouTube บอกเนี่ยเพื่อน
ครับ
เพื่อนในสนามกอล์ฟ นะ
ครับผมนี่ครับ
คุณสุธี
นี่ครับ ป๋าสุธีครับผม เป็นเพื่อนร่วมก๊วนของผมวันนี้นะครับ แล้วก็ป๋าอะไรนะครับ
วิโรจน์เนี่ย
ป๋าวิโรจน์ครับ ขอบคุณมากครับที่วันนี้ให้คำแนะนำผม
นี่เดี๋ยวไปลง TikTok
ครับผม ลง TikTok ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับ ทุกคนวันนี้ เป็นจบการรีวิวสนามมอเกษตรกำแพงแสนเพียงเท่านี้ครับ ใครจะตามมาก็มาได้ที่นี่เลยครับ แน่นอน สนุก ราคาถูกไม่แพงสนามโอเค สวยงาม มิตรภาพดีๆ กลับไปครับทุกคน สวัสดีครับ เอาแล้วครับ เสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้ไปออกรอบที่เกษตรกำแพงแสน จะมาสรุปค่าใช้จ่ายกันนะครับ วันนี้ค่ากินฟรี ทั้งวันเลยเหมาเลยอ่ะคนละ150ก็คือผม150น้องผมอีก150แล้วก็ ค่าเช่ารถจริงๆอ่ะ สองรอบอ่ะมัน400หรือไม่ก็ถ้าเหมาทั้งวันเลยนะครับ500แต่วันนี้ ไปช้ารถไม่มีรถหมดครับเขาเอาไปหมด <laughs> ก็เลยได้รถประจำตำแหน่งที่เป็นรถลากนะ คนละ20 บาท สรุปเลยครับ แค่ส่วนตัวของผมนะ150 บาท ค่ากินฟรี ค่ารถลาก20 บาทครับ แล้วก็ค่าน้ำมันไปกลับ500 บาท ก็คือหาร2ก็จะเป็น250 บาท150บวก20บวก250เป็นเท่าไหร่ครับผม <laughs> ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กติ๊กตอก420 บาทเองครับ เอาง่ายๆเลยวันนี้ ไปออกรอบที่สนามมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน ทั้งสิ้นแล้วแค่คนเดียวครับ 420 บาท คือไม่ถึง 500 ครับทุกคน ดูดิ ถูกไหม แล้วสภาพเอาแล้ว ทุยอีกแล้ว แล้วคือสภาพบรรยากาศสนาม โอเคไหมครับ คุ้มค่าไหมกับราคานี้ กับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไป แล้วก็บรรยากาศสิ่งแวดล้อมโอเคไหม ตัดสินใจกันเองนะครับสำหรับผมแล้วมือใหม่ ถือว่าโอเคมากๆ คุ้มค่าครับ ไม่ถึง 500 ได้ออกรอบสนามจริง ได้ตีหญ้าจริง และหญ้าก็สวยด้วยนะ ไม่ได้ขี้เหร่เลย โอเคครับ ขอบคุณที่ทุกคนติดตามคลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้า จะมีคลิปอะไรจะไปไหนทำอะไรยังไง ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับทุกคน สวัสดีครับ